ยิงเลยเธอลำสด
ชบ
อร่อยมากเลย ยังไม่เคยได้กินมาแต่แกงมีแต่ต้ม
นี่คืออะไร
รู้เธอลำสดที่พุ่งกระดักเครื่องนั่ง
อะไร
เออรู้จะได้อะไรเบี้ยบ้านรับเจริญโอ้ยเค็มโอ้อาหารมัน
đây ở dùng
ลาบเห็ดลาบ เห็ด
dùng thôi về mà là về mà mô đây
ลาบเห็ดอะไรครับ
โอ้เห็ดรวม
ไปหาเอง
หาเอง
วันนี้
ต้องเปลี่ยน เมนู
ได้ทั้งลูกตรีลด้วยนะครับ
ได้มาก็มีแต่แกงมีแต่ผัดก็เปลี่ยน
เอยอีสานเฮาเรียกว่าบักผีโพนกิ๊กกิ๊กเมื่อนู่พอง
เปลี่ยนเปลี่ยนเมนูด้วยเปลี่ยน
ดูตึกดักอ้อยพอง
ต้องเปลี่ยนกินอย่างนี้อย่าให้มันเบื่อเห็ด
ค่ะค่ะเฮ้ย
ทำเฮ้ย
ลูกตึกดับมามามาแก้วเลยเป็นยืม
เธอจ้วง
เออ
นี่คือเธอจวก
เมียจะล่วงร้อยอะไรเมียจะล่วง
เออแต่แม่จะแต่แม่จะรุ่น
เออแต่เวเต้า
เออมันยังยก
ทำก็เสียบเคยร้อยงี้เลย
เวเต้าเนี่ยนังจะล่วง มันถูกกันกับจะลวงอ่ะ
จับตัวแม่โม่มาจวกบันแบงตัวซี่
រួចរួច ហើយរយដល់បែងទៅស្រែតែ
รวยเฮ้ย
รุยแล้วเฮ้ยเนาะ
មក ទៅអុយ
เธอจวกเตชูนักโดง
ติดแต่ยู่เลย จิโร่มันเปิ้ลนะ
นี่จับลกมาเนอะจากไงนั่นหลับสด
นี่เห็ดรวมใช่ไหมครับ
เห็ดรวม
ไปโจลังจะล่วงไม่อะไร
โอ้อันนี้
เห็ดรวมทุกวันเลยแต่เอามาก็เปลี่ยนเมนู
เปลี่ยนเมนูบ้างนะครับ
ลาบลาบบ้างต้มบ้างผัดบ้าง
อันนี้ลาบปะเห็ดป่ารวม
แกงใส่ไอ้
แซ่บคือกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวชิมดูหน่อยนะครับ
เสบเสบ สับอะไรด้วยไหนชิมมือ
ชิม
ชิม
นี่พี่น้องเห็ดรวมครับ
สับอะไรด้วย
อือหืออร่อยมากเลยครับ สุดยอด
แล้วก็ลิงปรุงเครื่องเลย
ลองทำดูนะครับพี่น้องนี่นี่ได้ทั้งหมากผีพวนมานะครับนี่
โมกับสลอนี่เธอลาบไปเดิมไม่ได้ลาบประจำ
ภาษาสระสระยิงเขาเพลตรีลบาทนี่ตรีลตุ้มปิงปรี
แต่ตี ช่วงนี้เตรียเป็นดบ
นะครับ
ดักเขาลิงก็โอ้ยเอ้ยเครื่องครูดักเอาเลย
ที่รถดีเตอร์
ได้โว้ยน้อยนายมึงเคยน้อย จับ
บ้านโกนมุยเตอโกนสระฟังคนเนี้ย
ไปมาเช็คดูจับเลยมาเรื่องกับบักลี่
แต่เวียด่างด่างเตอไหม มีสระสะอาดลำพนิกวิพนิกเวียกระดลทุ่มพลัง อย่างแขกอย่างอย่างเอเวียจ้ะ แต่วิซอโมค่ะแม่แต่วิด่างด่าง เกิดลายลาย
มุดเรียกมุดยืนน้อยเนี่ยก็
เกิดลายไหมด่าง
เช็คเนี่ยโอ้ย
ถ้าทมเตอหนังบัดด้วยเนาะกูนี่
ดูเรื่อง ทำทุกลงใจฮักกระปูเต็มลูกกู
กี่รถ กี่รถผ่านเคยเกิดกุยในประเทศตะมองสกอมมุกมาเป้ครับ
แม่ลูกกูเนาะ
สงสัยเรื่องจะเปี้ยม่านโมปินาได้เนาะท่ะ
เรียกเรียกจักรักจัก ตู้เอาเรียกกันนะ โอ้ยเรียกมันยักมันยัก
โอ้ยปลากระเท่า สมัย หรือถ้าทักษิณโมไฮเตอร์นี่เด้งโม រួយដល់ហើយរួយ
មកមកជើងយើង
នោះហើយគេថាមុងឯនេះទឿនបានមើលខោ
វាមានទីផ្លៃអូយបើមកណោវាមានតែខំគូដាក់វា
នោះអុយវាវាធ្វើអុយបានថ្ងៃមក
បាទគូក្រគូឆប់គូមកទៅទៅវាមានទៅណា
ក្ឌីនៅច្រើន
នេះនៅច្រើនបានទៅវាវាចឹងទៅ
យកស្តាងញឹត
បានទៅទៅទៅណាដល់គាត់មើលទៅណា หาបានดี โอเคไปนี่ไว้ โอ้ต้องครบสมัครคลิป
មានរ៉ាដេងទៅដេង
តែក្របមើលជាងទីណៃអូយ។